หน่อย
ครับ F35 ราชนนท์ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ฟีโน่
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
20 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ราชนนท์ครับ
ไปซ้อมที่ราชานนท์แล้วเนาะมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เพื่อนพี่ๆครับ
ตอนนี้เราอายุ
19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61 62
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วเนาะ
ครับ
เจ้าพรพิทักษ์เจอมาสองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกนี่ชนะเขามาครั้งที่สองนี้แพ้เขาเหรอไปแพ้แบบไหนวันนั้น
ครับ แพ้ยก3ครับแพ้เยอะ
อ๋อ ไปพลาดเหรอ
ครับ
วันนั้นต่อยกันอยู่ไปร้อย
123ครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
วันนี้มาแก้มือช่องเจ็ด
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
เอาคืนได้
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันที่นี่เลยนะ วันนี้ก็123เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะคืน คุมมากี่กิโลไฟนี้
5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ก็เกือบ60ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจชนะครับ
วันนี้คู่ที่2ช่อง7นะขอให้โชคดีก่อนครับ